สวัสดีครับนะคะวันนี้ผมจะมา รีวิวการสร้างนกฟลามิงโก้นะครับ ไม่ มันโล่งๆเฮ้ยมีอะไรขึ้น อ๋อสงสัยผมเคยลง ไม่น่าทำไมกระโดดต้นน้ำมันถึงไม่ติด อ๋อผมเคยลงมอดไปครับมันก็เลยติดอยู่ มาสอนสร้างนกฟลามิงโก้นะครับ อันดับแรก เอานี่เลย Bridge Fence รั้วง่าย อันดับที่สองนะครับก็ Pink Wool อืมต้องภาษาอังกฤษ นี่ครับสอนไว้แบบเอ่อ เอาไว้เผื่อตกแต่ง เฮ้ยยังขาดอีกอย่างหนึ่งผมลืมไปเลย เอ่อ นี่ครับ Lever ครับคันโยก อันนี้ button ทำเป็นตา เดี๋ยวผมจะนั่นเดี๋ยวอ่าทำไปสร้างใหม่สร้างใหม่ อันดับแรกนะครับเอานี้ นี่ตั้ง รั้วนี้ให้มันเป็นหนึ่งแท่งนะครับ อันดับที่สองทำอีกเอามาอีกชั้นหนึ่งแล้วแต่ความสูงของ คนที่จะทำเลยนะครับ อย่างที่สองครับเอาพิงค์วูด วางด้านบนนะครับ เอ้ยขอขอผิด โอเคติดสิบที สอง นับเอาให้มัน ยาวๆหน่อย อันดับที่สามนะครับ ทำไปทำมาเหมือนนกกระจอกเทศเลยนะ อันดับที่สาม นี่ ผมลืมตลอด เอา Iron Trapper นะครับวางให้มันอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ครับ อันดับเกือบอันดับสุดท้ายแล้ว นี่อันนี้คือทำเป็นตา ดูไปดูมาก็คล้ายๆหูก็ได้ ได้ยังได้ยัง โอเคได้แล้วครับ อันดับสุดท้าย เอาคันโยกติดข้างหลัง และพร้อมบิน หามุมต้องหามุม จะจะยัง สำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ